สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เราคัดมาให้ฟังกัน วันนี้เราจะพาไปสำรวจโลกที่น่าทึ่งมากของอารยธรรมมายาโบราณ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมอาณาจักรที่เหมือนจะลับหายไปในป่าทึบเนี่ย ถึงยังแบบดึงดูดใจเราได้ตลอดเวลา วันนี้แหละครับเราจะมาลองไขปริศนานี้กันผ่านมุมมองใหม่ๆ จากการค้นพบทางโบราณคดีล่าสุดเลยนะครับ จะไปดูชีวิตจริง ๆ ของพวกเขา สังคม แล้วก็ความสามารถในการปรับตัวที่ต้องบอกว่าสุดยอดมาก แล้วก็แน่นอนประเด็นฮิตที่ทุกคนรอฟัง
เรื่องการล่มสลายใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ไอ้คำว่าการล่มสลายที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ย จริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ เตรียมฟังมุมมองที่อาจจะพลิกความคิดเดิมๆไปเลยก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะเอามาคุยกันวันนี้ก็หลากหลายมากนะคะ ตั้งแต่เรื่องโครงกระดูก DNA โบราณ การตีความจารึก ไปจนถึงงานวิจัยภาคสนามใหม่ ๆ เลย คือพยายามจะปะติดปะต่อให้เห็นภาพรวมที่มันครบถ้วนที่สุด แล้วก็ลึกซึ้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ฟื้นตัวที่มันซับซ้อนกว่าเรื่องเล่าเดิมๆที่ว่าอาณาจักรที่หายสาบสูญอะไรแบบนั้นเยอะเลย เอาละครับ พร้อมจะดำดิ่งไปกับเราหรือยังครับ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องเคลียร์ความเข้าใจผิดสุดฮิตก่อนเลย ชาวมายาเนี่ยเขาไม่ได้สาบสูญนะครับ คือลูกหลานของพวกเขาก็ยังอาศัยอยู่ในแถบเมโสอเมริกาเนี่ยจนถึงทุกวันนี้เลย
ใช่ค่ะ ยังมีชุมชนชาวมายาอยู่เยอะเลยค่ะ แต่ช่วงเวลาที่เราจะเน้นคุยกันวันนี้ คือยุคที่เรียกว่าเป็นยุคคลาสสิกหรือยุครุ่งเรืองของเขา ก็คือประมาณ2,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช ยาวมาจนถึงประมาณศตวรรษที่ 16 ค่ะ
ครับ แล้วจุดเริ่มต้นของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่นี้มาจากไหนครับ
ก็น่าสนใจนะคะ คือเริ่มจากสังคมเล็กๆ ที่เป็นนักล่าสัตว์เก็บของป่า แล้วก็ค่อยๆ พัฒนามาเป็นการทำเกษตรกรรมแบบเต็มตัว หัวใจสำคัญเลยก็คือพืช 3 ชนิดที่เรียกว่า 3 พี่น้อง Three Sisters นะคะ
อ่า สามพี่น้อง
ใช่ค่ะ ข้าวโพด ถั่ว แล้วก็ฟักทอง 3 อย่างนี้เป็นเหมือนรากฐานสำคัญเลย ไม่ใช่แค่อาหารนะ แต่ค้ำจูนสังคมที่ซับซ้อนของเขาเอาไว้เลยค่ะ
โหข้าวโพดถั่วฟักทองนี่เอง และถ้าพูดถึงมายาก็ต้องนึกถึงความสำเร็จด้านอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมครับ พวกตัวหนังสือแปลก ๆ ปฏิทินอะไรพวกนั้น
แน่นอนค่ะ อันนั้นก็เป็นจุดเด่นมาก ๆ เลย คือเขามีระบบอักษรภาพ หรือที่เรียกว่า hieroglyphics เป็นของตัวเองที่แบบทั้งซับซ้อน ทั้งสวยงาม แล้วก็มีความรู้ด้านคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ที่ก้าวหน้ามาก ๆ ลองคิดดูสิคะ การสร้างปฏิทินที่แม่นยำขนาดนั้นได้ โดยไม่มีเทคโนโลยีแบบเราเนี่ย
นั่นสิครับ สุดยอดจริง ๆ แล้วเรื่องพื้นที่อาศัยล่ะครับ เป็นป่าทึบเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่ต้องปรับความเข้าใจกันใหม่เลยค่ะ คือพื้นที่ของชาวมายากว้างใหญ่แล้วก็หลากหลายมากๆ ไม่ใช่ภาพจำแบบป่าฝนอย่างเดียวนะคะ มีตั้งแต่ที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเล คาบสมุทรยูคาตัน เบลีสที่เป็นป่าฝนเขตร้อนจริง ๆ ไปจนถึงที่ราบสูงที่เป็นภูเขาไฟในกัวเตมาลาเลย ใช่ค่ะ ความแตกต่างทางสภาพแวดล้อมเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมย่อยๆ วิธีการปรับตัว การสร้างบ้านสร้างเมืองที่ไม่เหมือนกันเลย มันไม่ใช่ภาพเดียวแบบที่เราเคยคิดกัน
เนี่ยแหละครับผมว่านี่คือความเจ๋งเลย ความสามารถในการปรับตัวให้อยู่รอด แล้วก็รุ่งเรืองได้ ในสภาพแวดล้อมที่มันท้าทายมากๆ นึกภาพสร้างเมืองใหญ่กลางป่าที่แบบไม่มีแม่น้ำไหลผ่าน หรือทำเกษตรเลี้ยงคนเยอะๆ โดยที่ไม่มีสัตว์ใหญ่ช่วยงานเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีวัว ไม่มีควาย ไม่มีม้าเลย ต้องใช้แรงงานคนล้วนๆเลย
สุดยอดมาก แล้วแนวคิดเรื่องเมืองสีเขียวที่เขาพูดกันนี่ มันเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
เกี่ยวเลยค่ะ แนวคิดเรื่องเมืองสวนเกษตร Agro Urban Landscapes เนี่ย คือการที่เขาไม่ได้แยกเมืองกับพื้นที่เกษตรออกจากกันเด็ดขาด แต่ผสมผสานมันเข้าด้วยกันอย่างชาญฉลาด มีการทำเกษตรในเขตเมืองเลย ส่วนโครงสร้างเมืองเองก็จะมีศูนย์กลางที่เรียกว่า Epicenter
ศูนย์กลางเมือง
ค่ะ เป็นที่ตั้งของสิ่งก่อสร้างสำคัญสำคัญอย่างวัด พีระมิด วัง ลานพิธีกรรม สนามบอล แล้วรอบๆ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของคนทั่วไป ซึ่งผังเมืองแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะ อย่างที่กะเลาก็จะดูกระจายหน่อย แต่เบกันนี่จะมีคูน้ำล้อมรอบเลย แสดงถึงแนวคิดเรื่องการป้องกันเมืองด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าปรับตัวเก่งจริง ๆ ทีนี้มาดูเรื่องชีวิตประจำวัน อาหารการกินบ้าง ข้าวโพดนี่คือยืนหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะข้าวโพดนี่เป็นแหล่งพลังงานหลักเลย มีหลักฐานชัดเจนจากร่องรอยฟันผุที่เจอบนโครงกระดูกเยอะมาก คือกินคาร์โบไฮเดรตสูง แต่เขาก็ไม่ได้กินแต่ข้าวโพดนะคะ ยังมีถั่ว ฟักทอง พริก ผลไม้ต่างๆ เยอะแยะเลย
แล้วมีอะไรพิเศษไหมครับ แบบที่เป็นเอกลักษณ์ของมายาเลย
ก็คงจะเป็นโกโก้ค่ะ โกโก้นี่พิเศษหน่อย นอกจากทำเป็นเครื่องดื่มแล้วเนี่ยยังใช้ในพิธีกรรมสำคัญสำคัญ หรือบางทีก็ใช้เหมือนเป็นเงินตราในการแลกเปลี่ยนสินค้าด้วยนะคะ มีเจอหลักฐานในพวกภาชนะโบราณเยอะเลยค่ะ
โอ้ใช้โกโก้เป็นเงิน น่าสนใจมาก แล้วเรื่องเนื้อสัตว์ล่ะครับ เขากินกันบ้างไหมหรือเป็นมังสวิรัติกัน
ไม่ถึงกับเป็นมังสวิรัติค่ะ แต่จากข้อมูลไอโซโทปในกระดูกเนี่ยชี้ว่ากินพืชเป็นหลักมากกว่า เนื้อสัตว์ก็มีบ้าง เช่น กวาง เพคคารีที่คล้ายๆ หมูป่า ไก่งวง สุนัข หรือพวกปลาสัตว์น้ำต่างๆ แต่การเข้าถึงเนื้อสัตว์พวกนี้ก็อาจจะต่างกันระหว่างชนชั้นสูงกับคนทั่วไป
อ๋อ มีเรื่องชนชั้นมาเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประเด็นน่าสนใจเรื่องไก่งวง คือมีหลักฐานใหม่ๆ ที่ชี้ว่าเขาไม่ได้แค่ล่าไก่งวงป่านะคะ แต่เริ่มมีการเลี้ยงไก่งวงด้วย ซึ่งก็น่าจะเป็นการปรับตัวเพื่อหาแหล่งโปรตีนที่มันมั่นคงขึ้นค่ะ
ครับ ในสภาพแวดล้อมที่มันต่างกันขนาดนั้น เรื่องน้ำนี่ต้องเป็นเรื่องใหญ่มากๆแน่เลย โดยเฉพาะเมืองที่ไม่ได้อยู่ติดแม่น้ำอย่างที่กาหรือคาลาคมูลที่พูดถึงตะกี้
แม่นยำมากค่ะ น้ำนี่คือหัวใจเลย แล้วก็เป็นเรื่องของอำนาจด้วย ในหลาย ๆ พื้นที่ โดยเฉพาะที่ราบสูงหรือที่ราบลุ่มบางแห่งที่ไม่มีแหล่งน้ำตามธรรมชาติเลย ชาวมายาต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าชูตุนขึ้นมาค่ะ
ชูลูตุนคืออะไรครับ
มันคืออ่างเก็บน้ำใต้ดิน หรือบางทีก็เป็นแอ่งเก็บน้ำเทียมขนาดใหญ่ ที่สร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำฝนไว้ใช้ตลอดปีค่ะ มีนักโบราณคดีชื่อลิซาลูเซโรเขาตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจว่า การควบคุมระบบชลประทาน อ่างเก็บน้ำพวกนี้แหละ คือฐานอำนาจสำคัญของผู้ปกครองเลย
อ๋อ ใครคุมน้ำได้ก็คุมคนได้อะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะน้ำคือชีวิต แล้วน้ำก็ไม่ได้สำคัญแค่ในทางกายภาพนะคะ ยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ เชื่อมโยงกับเทพเจ้าแห่งฝนที่ชื่อชัก ความอุดมสมบูรณ์ มีสัญลักษณ์ดอกบัวที่เกี่ยวกับความสะอาดบริสุทธิ์ ปรากฏในงานศิลปะที่เกี่ยวกับน้ำบ่อยๆ การดูแลรักษาอ่างเก็บน้ำให้สะอาดเนี่ยเลยสำคัญมาก ทั้งเรื่องสุขอนามัย แล้วก็อาจจะสะท้อนถึงอำนาจความชอบธรรมของผู้ปกครองด้วยค่ะ
ครับ แล้วสัตว์อื่นๆล่ะครับ นอกจากใช้เป็นอาหารแล้วมีบทบาทอื่นอีกไหม
มีเยอะเลยค่ะ สัตว์ในสังคมมายาเนี่ยมีความหมายเชิงสัญลักษณ์สูงมาก อย่างเสือจักวานี่คือสุดยอดสัญลักษณ์ของพลังอำนาจเลย กษัตริย์มายามักจะเปรียบตัวเอง หรือใช้สัญลักษณ์ของเสือจักวาแทนตัวเอง
โอ้โห เท่เลยนะครับ เป็นเสือ
ใช่ค่ะ ส่วนสุนัขนอกเหนือจะช่วยล่าสัตว์เป็นเพื่อนแล้วเนี่ย ยังพบหลักฐานว่าถูกนำมาใช้ในพิธีบูชายัญด้วยนะคะ ส่วนกวางการล่ากวางก็อาจจะมีความหมายเชิงพิธีกรรม หรือแสดงสถานะทางสังคมด้วย ไม่ใช่แค่เพื่อเอาเนื้ออย่างเดียว
อืม พอทรัพยากรแต่ละที่มันไม่เหมือนกันแบบนี้ การค้าขายนี่คงจำเป็นมากๆเลยใช่ไหมครับ
จำเป็นสุดๆเลยค่ะ การค้าเหมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่เลย ลองนึกภาพการขนเกลือ ขนปลา หรือพวกเปลือกหอยสวยๆ จากชายฝั่งทะเล เข้ามาในแผ่นดิน หรือการนำหินออบซิเดียน
ออบซิเดียน
ค่ะ
หินสีดำๆวาวๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นหินภูเขาไฟ คมมากใช้ทำเครื่องมืออาวุธสำคัญเลย ซึ่งมันมีแหล่งอยู่ไม่กี่ที่ ต้องขนมาจากที่ราบสูง เช่น แหล่งเอลชาเยลหรืออิกเซเปเก แล้วก็กระจายไปทั่วอาณาจักรเลย รวมถึงพวกหยก ทองคำหรือแร่มีค่าอื่น ๆ ด้วยค่ะ
แล้วเขาขนส่งกันยังไงครับ ไม่มีม้า ไม่มีรถลาก
ส่วนใหญ่ใช้การเดินเท้าแบกเอาค่ะ หรือถ้าเป็นทางน้ำก็ใช้เรือแคนูพายไปตามแม่น้ำหรือเลียบชายฝั่ง มีการค้นพบไม้พายโบราณเป็นหลักฐานด้วยนะคะ แล้วก็มีบางเมืองที่รุ่งเรืองขึ้นมาจากการเป็นศูนย์กลางการค้า อย่างเมืองแคนคูเอนนี่เด่นมากช่วงปลายยุคคลาสสิก เพราะทำเลดี คุมเส้นทางแม่น้ำสำคัญพ่อค้าที่นี่เลยมีอำนาจมากค่ะ
น่าสนใจมากครับ เอาล่ะครับ มาถึงประเด็นสำคัญที่หลายคนน่าจะรอฟัง เรื่องการล่มสลายของอารยธรรมมายา ที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นว่า
อาจจะต้องคิดกันใหม่เลย มันเป็นยังไงกันแน่ครับอาจารย์
ค่ะคำว่าล่มสลายหรือ collapse เนี่ยแหละค่ะที่อาจจะเป็นปัญหา เพราะมันทำให้เรานึกภาพว่าทุกอย่างมันพังพังราบหายไปเลย แต่หลักฐานทางโบราณคดีใหม่ๆ แล้วก็การตีความข้อมูลต่างๆ เนี่ยกำลังบอกเราว่ามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะค่ะ มันน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือ transformation มากกว่าจะเป็นการสิ้นสุดลงไปเลย
การเปลี่ยนแปลง หมายถึงไม่ได้หายไปแต่แค่ย้ายที่หรือเปลี่ยนรูปแบบไปเหรอครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ก็คือ ศูนย์กลางอำนาจทางการเมือง แล้วก็ประชากรที่เคยหนาแน่นมากๆ ในแถบที่ราบลุ่มทางตอนใต้อย่างเมืองใหญ่ ๆ ที่เรารู้จักกันดี ที่เกาคาลาคูมู ในช่วงยุคคลาสสิกประมาณคศ 250-900 เนี่ย มันค่อยๆ เสื่อมความสำคัญลง
เสื่อมลง
ค่ะ เมืองใหญ่บางแห่งก็ถูกทิ้งร้างไปเลย หรือว่ามีประชากรลดลงไปเยอะมาก อย่างที่โคปันเนี่ยเห็นชัด แต่ในขณะเดียวกันเมืองที่อยู่ทางตอนเหนือของคาบสมุทรยูคาตอน กลับค่อยๆ รุ่งเรืองขึ้นมาแทนที่ในช่วงยุคหลังคลาสสิกประมาณคศ 900 ถึง 1539
อ๋อ เหมือนกับว่าจุดศูนย์กลางมันย้ายที่ไป
ถูกต้องค่ะ อารยธรรมมายาโดยรวมมันไม่ได้หายไปไหน แต่มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างย้ายศูนย์กลางอำนาจไปที่อื่นแทนค่ะ
พอจะมีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆไหมครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้มันซับซ้อนยังไง
มีเคสที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ อย่างที่เมืองเซเบาในกัวเตมาลาประมาณปีคศ 800 เนี่ย ดูเหมือนจะเกิดวิกฤตทางการเมือง มีการสร้างศิลาจารึกอันหนึ่งไม่เสร็จ เหมือนงานชะงักไป แต่ไม่นานหลังจากนั้นก็มีผู้นำคนใหม่ชื่อวาตุลคาเทล เข้ามาอ้างสิทธิปกครอง สร้างพันธมิตรใหม่ แล้วก็เริ่มสร้างสิ่งก่อสร้างใหญ่อีกครั้งเลย
อ้าว เหมือนจะฟื้นตัวได้นี่ครับ
ใช่ค่ะ เหมือนจะฟื้นได้ แต่สุดท้ายเมืองนี้ก็ค่อยๆ เสื่อมลงไปอีก แล้วก็มีการทำลายสิ่งก่อสร้างเชิงพิธีกรรมในช่วงท้ายๆด้วย คือมันแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องรอดหรือล่ม แต่มันเป็นวงจรของการเปลี่ยนแปลง การปรับตัว การพยายามฟื้นฟูที่ซับซ้อนกว่านั้นค่ะ หรืออีกเคสที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นอีกคือที่อุคานาวค่ะ ที่นี่เกิดเหตุการณ์ที่นักโบราณคดีเขามีศัพท์เรียกเฉพาะเลยนะคะ คือออกอิคักทุมุกิว
ออก อิ คักทุมุกอิว แปลว่าอะไรครับเนี่ย
แปลตรงๆก็คือ ไฟเข้าสู่สุสานค่ะ คือมีการขุดเอาพระศพของกษัตริย์องค์ก่อนๆขึ้นมาจากสุสานแล้วก็เอามาเผาทำลาย พร้อมกับเครื่องราชกุฎกกุธภัณฑ์ของใช้มีค่าต่างๆ กลางเมืองเลยแบบเปิดเผยมาก
โหโห เผาบรรพบุรุษตัวเองเนี่ยนะ ทำไปทำไมครับเนี่ย
มันเป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์ที่แรงมากค่ะ คือน่าจะเป็นการประกาศการล้มล้างระบอบเก่า อำนาจเก่าอย่างสิ้นเชิงเลย เป็นการปฏิวัติหรือการยึดอำนาจโดยผู้นำคนใหม่ที่ชื่อปับมาลิว ซึ่งคนนี้อาจจะเป็นคนต่างถิ่นด้วยนะคะ เพราะมีตำแหน่งทางทหารว่าเจ้าเหนือหัวแห่งตะวันตก
แล้วหลังจากเผาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เมืองล่มสลายไปเลยไหม
ไม่เลยค่ะ ตรงกันข้ามหลังจากเหตุการณ์เผาทำลายครั้งใหญ่นี้แล้ว อุคเนากลับเข้าสู่ยุคของการก่อสร้าง และความรุ่งเรืองใหม่อีกครั้งภายใต้ผู้นำคนใหม่นี้ แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอำนาจที่อาจจะรุนแรง แต่ก็นำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ได้ ไม่ใช่แค่การจบสิ้นไปเฉย
เหลือเชื่อจริง ๆ ครับ แล้วข้อมูลทางพันธุกรรมที่โคปานที่บอกว่ามีการศึกษาเนี่ย มันยืนยันภาพการเปลี่ยนแปลงนี้ไหมครับ
ยืนยันแล้วก็ให้รายละเอียดที่ลึกขึ้นไปอีกค่ะ คือ DNA โบราณจากโครงกระดูกที่โคพันเนี่ย แสดงให้เห็นว่าถึงแม้ประชากรในเมืองจะลดลงไปเยอะมากในช่วงท้ายๆ แต่ว่ายังมีความต่อเนื่องทางพันธุกรรมอย่างชัดเจน เชื่อมโยงไปถึงชาวมายาที่อาศัยอยู่ในปัจจุบันเลย
อ้าวแสดงว่าคนไม่ได้หายไปไหน แค่เมืองมันเล็กลง
ประมาณนั้นค่ะ คนมายาเดิมก็ยังอยู่สืบต่อกันมา แค่สังคมการเมืองจำนวนประชากรมันเปลี่ยนไป แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ยังพบหลักฐานการผสมผสานทางพันธุกรรมกับกลุ่มคนจากภายนอก โดยเฉพาะจากแถบเม็กซิโกตอนกลาง ที่เข้ามามีบทบาทในชนชั้นปกครองในช่วงท้ายๆด้วย
โห มีคนนอกเข้ามาด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้มันยิ่งตอกย้ำภาพของการปรับโครงสร้างสังคมครั้งใหญ่เลย ไม่ใช่การสูญสิ้นแบบที่เราเคยเข้าใจกัน
ฟังดูแล้วการล่มสลายนี่มันแบบซับซ้อนกว่าที่คิดไว้เยอะจริง ๆ นะครับ แล้วตกลงปัจจัยอะไรบ้างครับ ที่มันผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งมโหฬารขนาดนี้
ค่ะ คือมันไม่ใช่ปัจจัยเดียวแน่นอน แต่น่าจะเป็นเหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบ perfect storm คือมีหลาย ๆ ปัจจัยที่มันประจวบเหมาะเกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน หรือส่งผลกระทบต่อเนื่องกัน ปัจจัยแรกที่หลักฐานค่อนข้างชัดเจน แล้วก็นักวิชาการส่วนใหญ่ยอมรับกันก็คือภัยแล้งค่ะ
ภัยแล้ง รุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
รุนแรงมากค่ะ ข้อมูลจากพวกแกนตะกอนในทะเลสาบ หรือวงปีต้นไม้โบราณเนี่ย ชี้ว่ามันเกิดมหาภัยแล้งที่รุนแรงแล้วก็ยาวนานหลายระลอกเลย โดยเฉพาะช่วงศตวรรษที่ 9 ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่เมืองใหญ่ ๆ ทั้งใต้เริ่มเสื่อมลงพอดี ภัยแล้งมันก็กระทบโดยตรงกับการเกษตร แหล่งน้ำ โดยเฉพาะเมืองที่ต้องพึ่งระบบกักเก็บน้ำฝนแบบที่เล่าไปตอนต้น
ครับ นอกจากภัยแล้งแล้วมีอะไรอีกครับ
ปัจจัยต่อมาก็น่าจะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มันสะสมมานานค่ะ ทั้งเรื่องการตัดไม้ทำลายป่า เพื่อเอาพื้นที่มาทำเกษตร สร้างเมือง หรือเอาไม้มาทำเชื้อเพลิงทำปูน ซึ่งมีหลักฐานจากพวกละอองเรณูโบราณ มันอาจจะนำไปสู่ปัญหาดินเสื่อมโทรมทรัพยากรธรรมชาติที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็เริ่มน้อยลง
พอทรัพยากรน้อยลงคนเยอะขึ้น ก็แย่งกัน
ใช่ค่ะ ทวกอาจจะนำไปสู่ปัจจัยที่ 3 คือสงครามและความขัดแย้งที่ดูเหมือนว่าจะรุนแรงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบไปในช่วงท้ายๆยุคคลาสสิก มีการสร้างกำแพงป้องกันเมืองที่หนาแน่นขึ้นในหลาย ๆ ที่ นักโบราณคดีบางคนถึงกับเสนอว่ามันอาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าสงครามเบ็ดเสร็จ total warfare ที่มุ่งทำลายล้างกันเลย
แล้วความวุ่นวายทางการเมืองภายในล่ะครับ มีส่วนไหมการปฏิวัติแบบที่อูคาเนา
มีส่วนสำคัญมากค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและความไม่มั่นคงทางสังคมเนี่ย น่าจะเป็นทั้งผลพวงมาจากแรงกดดันเรื่องสิ่งแวดล้อม ทรัพยากร แล้วก็เป็นตัวเร่งให้สถานการณ์มันแย่ลงด้วย พอระบบเดิมมันเริ่มสั่นคลอน อำนาจของกษัตริย์หรือชนชั้นปกครองเก่าเริ่มเสื่อมลง มันก็เปิดช่องให้เกิดการแย่งชิงอำนาจ การปฏิวัติหรือการเกิดของผู้นำระบบการปกครองแบบใหม่ๆ ขึ้นมาแทนที่ อย่างที่เราเห็นตัวอย่างไป
แล้วทฤษฎีเก่าๆล่ะครับ อย่างเรื่องการรุกรานจากเผ่าอื่น หรือว่าเส้นทางการค้ามันล่มสลายไป
ค่ะ ทฤษฎีพวกนั้นปัจจุบันมองเป็นว่าเป็นปัจจัยเสริมมากกว่าค่ะ คืออาจจะมีส่วนทำให้สถานการณ์มันซับซ้อนขึ้น แต่ไม่น่าใช่สาเหตุหลักโดยตรง อย่างเรื่องการรุกรานเนี่ย หลักฐานมันก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น หรืออย่างที่เซบาวก็เห็นว่ามีคนใหม่เข้ามา แต่มันก็ไม่ได้นำไปสู่การล่มสลายทันที
เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้วการล่มสลายของอารยธรรมมายายุคคลาสสิกเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบแบบปุบปับ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ค่อยๆเกิดขึ้น และแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ โดยมีปัจจัยหลายอย่างผสมกัน ทั้งภัยแล้ง ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สะสม สงครามที่รุนแรงขึ้น และก็ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและสังคมภายในเอง
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนมาก ๆ แต่หัวใจสำคัญที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือความสามารถในการปรับตัว adaptability แล้วก็การฟื้นตัวหรือ resilience ของชาวมายาเนี่ยแหละค่ะ ถึงแม้จะเจอกับวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ขนาดนั้น แต่พวกเขาก็ไม่ได้หายไปไหน วัฒนธรรม ผู้คนก็ยังปรับเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็สืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบันได้ นี่เป็นบทเรียนที่สำคัญมาก ๆ จากอดีตเลยนะคะ
เป็นการเจาะลึกที่แบบ เปิดโลกทัศน์เรื่องชาวมายาไปเยอะเลยครับวันนี้ทำให้เราเห็นภาพที่มันมีชีวิตชีวา มีความซับซ้อน แล้วก็น่าทึ่งกว่าที่เราเคยคิดเยอะเลย ไม่ใช่แค่เรื่องความรุ่งเรืองสุดขีดแล้วก็หายวับไป แต่เป็นเรื่องของการปรับตัว การเปลี่ยนแปลงและความต่อเนื่องทางวัฒนธรรม ที่สำคัญคือต้องมองภาพรวมแล้วก็เข้าใจความแตกต่างหลากหลายในแต่ละพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องนี้มันก็สะท้อนให้เห็นด้วยนะคะว่า ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอดีตหรือประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่เคยหยุดนิ่งเลย การค้นพบใหม่ๆ หรือการที่เรากลับไปตีความหลักฐานเดิมด้วยมุมมองใหม่ๆเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนหน้าความรู้ที่เราเคยเชื่อกันมาได้เสมอเลย มันก็กระตุ้นให้เราต้อง ตั้งคำถามกับเรื่องเล่าเดิมๆแล้วก็พยายามมองหาความซับซ้อนที่มันอาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังเสมอค่ะ
ครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันต่อดูนะครับ เมื่อเราได้เห็นแล้วว่า เรื่องราวการล่มสลายของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่อย่างมายาเนี่ย มันเต็มไปด้วยความซับซ้อน การปรับตัว การเปลี่ยนแปลง มากกว่าจะเป็นจุดจบแบบที่เราเคยเข้าใจ มันทำให้เราต้องย้อนกลับไปมองอารยธรรมโบราณอื่น ๆ ที่เราเคยติดป้ายว่าล่มสลายไปแล้วเนี่ย ด้วยสายตาใหม่หรือเปล่า บางทีอาจจะมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลง การฟื้นตัว หรือความต่อเนื่องในรูปแบบอื่น ๆ ที่รอให้เราไปค้นพบอยู่อีกมากมายก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ